็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องนัทวุฒนะครับเมื่อเราแต่งตัวไก่จะมีใครเล่นด้วยหรือเปล่าตติดคุณ<ะ>ฮัลโหล ได้ได้พี่ได้ลินมดมอแล้มึงลินลินหมดได้หมดจัดอันดับนี่เลยฮะอุูซีดันแรงมึงมึงเป็นวัดบอรหรือว่ามึงที่ตายหรอกกูเป็นนุ๊ัด ผู้ชายมันมันผายวะทำไมมันเรแมนมูคือได้นี่ใีกี 哦，还缺呢，对。